แมตช์หยุดโลกนะครับ เราพอแมตช์หยุดโลก
เตะเข้านะแล้วทีมเราจะได้ชนะ
ไปดูแมตช์หยุดโลกกัน
เอายังไงทีเนี้ย โอ้ยนางจิบโอดที่ดีๆกับบอยู่เนาะยังอยากลงไปเตะแล้วเขา แม่
แมตช์หยุดโลกครับ
พร้อมมาพร้อมมา
บอสแพลว บอเข่าครับพี่น้องครับ
กรรมการบอกว่าอะไรนะ
อะไรแม่
ขี้โกงครับ
เอาใหม่ มากรรมการออกมาหาหนู
เอาใหม่ครับเอาใหม่
ฟังสัญญาณ จริงนะ
เออ
พระเอกว่าไงครับพระเอก
อะไรนะ
รู้สึก
ไม่เราชนะบอลเล่แล้วไง
ใช่แม่ให้เขาไป
ถ้าไม่เข้ายิงใหม่นะสเปนนะครับ ถ้าไม่เข้ายิงใหม่นะครับ
เป็นตาเข่าว่าแม่ เรียบร้อย เบยโอ้
คนโสดมันจะตายรู้จักบ้างไหม ไปกอดกันอยู่นั่น
เออ
นักกีฬาเฮ้ยนักกีฬา
น้ำใจนักกีฬากอดกัน
เป็นอะไรแม่ที่เห็นได้ไหม
อะไรอีกโอ้ยอาจารย์เขาไม่เตะบอลนะ
ก็เป็นจังสัน โอ้เตะอีกแล้ววัดไปใส่มาใส่อยู่ คุณเบนซ์รู้สึกไงครับคุณเบนซ์
แขนถลอกครับ ไม่น่าเลยไม่เกี่ยวกับเขาเลยเนี่ย
เออ เฮ้ย เฮ้ย
เอาโรพี่อุ้มเอาจัดการผมกินเขามั้ง
กินข้าวกินหนู
ยังไม่ได้